การ set up ของ นิสสัน เทอร่า ครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการปรับครั้งใหญ่ Big Minor Change ค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนด้านท้ายคันนะคะ มีความ firm ขึ้นเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพวงมาลัย เมื่อเทียบกับเวอร์ชั่นที่แล้วต้องชมค่ะ เพราะว่าเขาดูดีขึ้นจริงๆค่ะ นิสสันเนี่ยควรจะมีมือจับให้ตรงนี้ เพื่อที่ให้เวลาดิฉันก้าวขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะดูได้ง่ายขึ้น คันนี้เขาไม่มีมาให้แม้ว่าจะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะ หรือว่าเขาต้องการให้ดิฉัน ขึ้นรถอย่างนี้อะ ร้อนไหมอะ ตลกไหมอะทั้งร้อนทั้งสกปรกนะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยควรจะปรับปรุงอีกนิดนึง นิสสัน เทอร่าคันที่เราขับอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปค่ะ สองจุดสาม ลิตร วี แอล นะคะกำลังสูงสุดของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดที่เขาให้มานี่ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ขุมพลังของเครื่องยนต์เนี่ยถือได้ว่าจัดจ้านเอาเรื่องอยู่ทีเดียวค่ะ สมรรถนะแล้วก็อารมณ์ในการขับขี่เท่าที่ที่ดิฉันได้ขับมาสักระยะหนึ่งเนี่ยถือได้ว่า รถคันนี้มีความ firm ขึ้นเยอะเลยนะคะอัตราเร่งของรถคันนี้ ในช่วงออกตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่ ยิ่งจังหวะในการของกดคันเร่ง kick down เรียกรอบความเร็วเนี่ยมันมีรอยต่อของ การทำงานของเครื่องยนต์กับเกียร์นิดนึง กดลงไปเนี่ยจะต้องรอจังหวะให้รอบเครื่องยนต์เดินแล้วก็ทำงานประสานกันไป แต่เมื่อเราวิ่งไปด้วยความเร็วสักระยะหนึ่งเนี่ยเครื่องยนต์ก็สามารถจะตอบสนองได้ดี แล้วก็สามารถวิ่งติดลมบนไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ถือได้ว่าขับสนุกขึ้นนะ แล้วก็รถเนี่ยมีความ firm ขึ้นโดยเฉพาะช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยอ่ะในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะต้องชมเขานิดนึง เพราะว่า เวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยค่ะสำหรับเทอร่าเวอร์ชั่นแรกเนี่ย ที่ดิฉันเคยไปทดสอบมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าการ set up ของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยจะค่อนข้างหนัก แล้วก็ไม่น่าจะถูกใจกับบรรดาคุณผู้หญิงที่ขึ้นมานั่งอยู่ด้านหลังพวงมาลัยและบังคับรถคันนี้นะคะ แต่ว่าเทอร่า Big Minor Change ครั้งนี้นิสสันน่ะเอาโจทย์ข้อนี้ถือได้ว่าเป็นโจทย์ข้อใหญ่เหมือนกันไปปรับปรุงแก้ไขมา เขาปรับตัวอัตราทดพวงมาลัยนะคะให้พวงมาลัยเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาขึ้น ทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็การสั่งการของพวงมาลัยเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็กระชับขึ้น วงล้อเนี่ยรัศมีวงล้อของเขาเนี่ย เวลาเราเลี้ยวเนี่ยค่ะเขาปรับจูนตัววงล้อเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือให้มี ความแคบมากขึ้น สั่งการได้ง่ายขึ้น ขับในเมืองเมื่อเช้านี้ช่วงจังหวะที่แบบรถติดเปลี่ยนเลนได้ค่อนข้างจะคล่องตัวและการใช้คำว่าคล่องตัวขึ้นกว่าเวอร์ชั่นที่แล้วนะคะ ออกต่างจังหวัดเองก็ ขับสนุกขึ้นค่ะ อันนี้ต้องชมค่ะ เขาตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว แล้วก็น่าจะทำให้รถรุ่นนี้ขายดีขึ้น พอสมควรเลยนะคะ สมรรถนะแล้วก็อารมณ์ในการขับขี่เท่าที่ที่ดิฉันได้ขับมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ถือได้ว่า รถคันนี้มีความ firm ขึ้นเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพวงมาลัยที่เวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ย พวงมาลัยอ่ะจะมีความรู้สึกว่าให้น้ำหนักมาค่อนข้างจะมาก แล้วก็เวลาเราบังคับหรือควบคุมพวงมาลัยเนี่ยจะต้องออกแรงพอสมควร แต่ว่าเทอร่าเวอร์ชันนี้เขาปรับอัตราทดของพวงมาลัยใหม่ทำให้ พวงมาลัยมีความเบาขึ้น แต่ว่าถามว่าเบามากน้อยแค่ไหนเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันแอบหนักนิดนึง แต่ว่าเมื่อเทียบกับเวอร์ชั่นที่แล้วต้องชมค่ะ เพราะว่าเขาดูดีขึ้นจริงๆค่ะ ของความนุ่มนวลของช่วงล่างเนี่ย ความความที่เขาอะเป็นรถดัดแปลงมาจากรถปิกอัพเนี่ย ช่วงล่างมันจะต้อง กระเด้งกระดอนนิดนึง แต่ว่านิสสันเนี่ยเซ็ตช่วงล่างของเทอร่าคันนี้มาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว ไม่ได้แบบนุ่มนวลขนาดรถ เอส ยู วี นะคะ แต่ว่ามันก็ซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว ไม่กระโดดกระเด้ง ตรงบริเวณนี้เขาเรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนแห่งเมืองราชบุรีนะคะ มีโหมดการขับขี่ให้เราปรับเลือกทั้งเป็น ขับสอง หรือว่าจะขับเคลื่อนสี่ล้อนิสสันเทอร่าคันนี้มีมาให้นะคะสำหรับรุ่นท็อป ถามว่าทางโหดไหมไม่ได้โหดค่ะ แล้วก็ดิฉันลงมาก็คือเป็นในโหมดขับสองล้อปกติเลยค่ะ ปรับ ใช้เกียร์ช่วยนิดนึง อันนี้ลงมาได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้สาหัสสากรรจ์อะไร ในส่วนของกล้องมอง ภาพด้านหลังนะคะนิสสันมีใส่เข้ามาให้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะสำหรับในเรื่องของความปลอดภัย มุมมองของกล้องเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้จะได้เห็นว่าบรรยากาศของด้านหลังของรถเราเนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้าง ก็ภาพค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ คมชัดเนาะถ้าเราไม่ต้องการจะมองที่ด้านหลังเราก็ปรับลงมาให้เป็นกระจก มองหลังปกตินะคะ สาเหตุที่นิสสันเขาเอากล้องมองหลังเข้ามาใส่ตรงนี้เนื่องจากว่า เจ้าเทอร่าคันนี้เป็นรถขนาดสามแถวที่นั่งเนาะถ้าบรรทุกสัมภาระหรือมีผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มคัน การที่ผู้ขับเนี่ยจะใช้กระจกมองหลังมองตรงนี้มองไปที่ด้านหลังเนี่ยมันอาจจะได้ทัศนวิสัยที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ทั้งผู้โดยสารแล้วก็สัมภาระอาจจะขวางมองไม่ชัดเจน แต่ถ้าเราต้องการจะมองด้านหลังเพียงแค่ ปรับปุ่มตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นปุ๊บกระจกก็จะเป็นกระจกที่มองภาพด้านหลังของรถให้เราได้นะคะ ก็อันนี้ถือได้ว่าค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ น่าจะถูกใจกับคุณผู้ใช้หลายๆคนเนาะ สำหรับ นิสสัน เทอร่า ใหม่ นิสสันเขาได้ออกแบบตัวบริเวณภายนอกของรถคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาใหม่เกือบทั้งหมดนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มีก้อนไฟ แอล อี ดี สี่ ก้อนนะคะ เป็นไฟลักษณะเดียวกับที่ใช้ในนิสสันนาวาร่านะคะ มีเส้น แอล อี ดี เลื้อยยาวมาให้ตรงนี้นะคะ เว้นวรรคตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็เลื้อยยาวมาต่อตรงนี้ เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นตัว C ค่ะ และหางยาวขึ้นไปนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าออกแบบใหม่เป็นเน้นตัวเส้นเป็นเหมือนเป็นตัวที่นิสสันเขาเรียกก็คือตัว V V motion นะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ นี่ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะสำหรับตัวตัวกะระยะด้านหน้า แล้วก็ตัวระบบ เรื่องเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยของเขานะคะ มีตัวอักษรเทอร่า ที่ฝากระโปรงด้านหน้า ก็เรียกได้ว่าเด่นชัดแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวค่ะ มีตัวกันกระแทกตรงนี้ด้วย เป็นสี เงินเงินนี่ตัวตัวกันกระแทกตรงนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ตรงนี้นะคะ เข้ามาให้ ส่วนล้อเนี่ยค่ะ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ดูดุดันนะ ที่ด้านท้ายของตัวเทอร่าคันนี้ก็ออกแบบมาใหม่เหมือนกัน ไฟท้าย ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัว แล้วก็บริเวณไฟเลี้ยวตรงนี้ถ้าถ้ามองจาก รถคันหน้าที่เราวิ่งตามมาเป็นขบวนเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ย ขนาดของไฟเลี้ยวมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึง แต่ว่าโดยรวมๆก็ถือได้ว่า ลงตัวค่ะกับการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้ของ นิสสัน เทอร่า เขานะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ สี่ จุดนะคะ บรรยากาศโดยรวมๆสำหรับเจ้า นิสสัน เทอร่า สองจุดสาม VL รุ่นท็อปคันนี้นะคะ กับราคาค่าตัวที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถคันนี้ก็ถือได้ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ก็น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะกับอรรถประโยชน์แล้วก็ ระบบเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาให้กับเจ้ารถคันนี้นะคะ ปรับปรุงได้ดีขึ้นจากเวอร์ชั่นที่แล้ว แล้วก็ถือได้ว่าเป็นการ Big Minor Change ที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยก็จะได้รับ ประโยชน์แล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีๆขึ้นจากนิสสันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว แล้วก็ต้องชมกับนิสสันนะคะ ว่าเขาค่อนข้างจะใส่ใจกับความต้องการของลูกค้านะคะ